หลวงพ่อพิธ พระเกจิชื่อดังแห่งวัดฆะมัง ตำบลฆะมัง อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร มีความเชี่ยวชาญวิทยาคมเป็นที่เลื่องลือ เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง วิทยาคมเข้มขลัง วัตถุมงคล และเครื่องรางของขลังทุกประเภท ก็ล้วนเป็นที่ประจักษ์ เป็นที่นิยมสะสม และแสวงหาตั้งแต่อดีตสืบมาถึงปัจจุบัน หลวงพ่อพิธท่านได้สร้างรูปหล่อโบราณ หลวงพ่อเงินขึ้นในปี 2475 โดยหลวงพ่อพิธเป็นผู้สร้างและปลุกเสก การหล่อพระสมัยก่อน จะมีชาวบ้านนำโลหะมาช่วยหลอมพระ อาทิเช่น เงิน ทอง นาค และโลหะต่างๆ เพื่อนำมาหลอม แล้วเทหล่อเป็นองค์พระ การหล่อพระหลวงพ่อเงินที่หลวงพ่อพิธสร้างนั้น จะเป็นการหล่อแบบโบราณ เนื้อพระจะขึ้นเป็นเกล็ด และขึ้นพรายเงินคลุมทั่วทั้งองค์ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระชุดนี้ มือของหลวงพ่อเงิน ข้างขวาถือถุงเงิน ข้างซ้ายถือบาตร ใต้ฐานหล่อยัน นมพัทะ จำนวนสร้างน้อยมาก หาชมได้ยาก หลวงพ่อพิธท่านเป็นศิษย์หลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน และท่านเป็นผู้สร้างตะกรุดอันลือชื่อ ซึ่งเป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคีตะกรุดของเมืองไทย ช่วงบั้นปลายชีวิต สังขารเริ่มโรย ตรากตรำต่อการทำงาน ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ทำให้เริ่มมีอาการอาพาธหนัก สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง สุดท้ายท่านได้มรณภาพด้วยอาการอันสงบ เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2488 สิริอายุ 70 ปี ทั้งนี้ หลังจากประชุมเพลิงหลวงพ่อพิธ มีสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นคือ ดวงตาทั้งสองของท่าน ไฟเผาไม่ไหม้ ชาวบ้านจึงเรียกขานท่านว่า หลวงพ่อพิธตาไฟ สุดท้ายนี้ ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ